สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับ เตรียมออกเดินทางแล้วนะครับ เตรียมออกเดินทางนะครับ ที่ไปส่งมอบให้ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับ วันนี้นะครับเป็น Toyota Vigo สองจุดห้า ตัว G นะครับ ปี ศูนย์หกจุดศูนย์เจ็ด นะครับ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมสีเดิมนะครับ คันนี้ลูกการันตีได้สวยมากนะครับ เป็นรถที่ผมรีวิว ตอนที่ผมเอาออกมาจากโชว์รูม Toyota นะครับ ลูกค้าก็โอนมัดจำแล้วก็จบเงินสดนะครับ คันนี้นะครับเราจะขอค่าน้ำมันไปส่งลูกค้านะครับ เพิ่มเติมนะครับ ไม่ขออะไรมากครับ ขอแค่ค่าน้ำมันไปส่งนะครับ ลูกค้า <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดินทางไปส่งมอบกันเลยนะครับ คันนี้นะครับ ก็จัดทรงแต่งให้เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่าง นะครับ ก็ป้ายทะบงป้ายทะเบียนนะครับล่อนะครับ วันนี้ก็จะไปที่สำนักงานขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อแจ้งย้ายไปใช้งานที่ศรีสะเกษให้ลูกค้านะครับอ่ะเดินทางกันเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นิพนธ์ออโต้คาร์กับชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ ออกเดินทาง let's go ในเวลานี้นะครับก็ถึงเซ็นทรัลร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้ก็ เซ็นทรัลจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ก็เดินทางนะครับ ตอนนี้ออกจากสารคามมานะครับ ก็แจ้งย้าย ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดเรียบร้อยนะครับ เสริมกระบะข้างให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับก็เดินทางไปมุ่งหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ระยะทางประมาณออกจากนี่ไปประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลนะครับ ถึงบ้านลูกค้านะครับ ก็อดใจนิดนึงนะครับก่อนจะถึงบ้านลูกค้านะครับ ย้ำเลยนะครับ ลูกค้าไม่ได้มาดูรถเลยนะครับ ลูกค้าไม่เคยเห็นรถตัวจริงเลย ไม่มาดูรถมั่นใจแค่ไหนกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้ว ต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ขับดีจริงนะครับ ปล่อยมือเลยเนี่ย ไม่ต้องขับพวงมาลัยได้ คันนี้ขับดีนิ่มนะครับ บางคนก็คอมเมนต์เข้ามาว่าหลายๆท่านนะครับที่บอกว่าแพงแพงนะครับ แพงก็ให้ลูกค้าศึกษาดูดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะซื้อรถมือสองนะครับ ไม่ว่าที่ต่างๆนะครับ ในหนึ่งในลงขายในโลกโซโซเชียลเยอะมากนะครับ ต่างๆนะครับ Facebook YouTube อะไรต่างๆ ลงราคาแต่ไม่มีไม่มีจริงก็มีนะครับ ราคาถูก ถูกๆนะครับ แสนกว่าบาทนะครับแสนสี่แสนห้าแล้วถามว่ารถคุณเห็นสภาพรถยังครับ ยังไม่เห็นนะครับ แล้วก็ไม่มีการลงปิดการขาย มีแต่คาบโฆษณาขายเฉยๆนะครับ ก็ศึกษาดูนะครับ อย่างผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้คือส่งมอบจริง รีวิวจริงนะครับ ไม่ปกปิดข้อมูลลูกค้า ส่งมอบจริงด้วย แล้วก็ขายจริงนะครับ ไม่มีคำว่า หลอกเอายอดวิวลูกค้านะครับ เราส่งถึงบ้านจริงปั๊บเดินทางเข้าสู่ศรีสะเกษกันครับ ตอนนี้นะครับก็ถึงที่อำเภอราศีสไลยนะครับ จังหวัด ศรีสะเกษหรือเปล่านะครับศรีอำเภอราศีสไลยนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ อีกประมาณสี่สิบกิโลก็จะถึงนะครับ ตอนนี้ถึง อำเภอราศีสไลยนะครับ ลูกค้าอยู่ในอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ ราศีสไลยหนึ่งกิโลนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ แล้วก็นี่ไงครับอำเภอราศี ราศีสไลด์ใช่ไหมไม่ใช่นะครับ ก็หนึ่งกิโลนะครับ แล้วเราก็จะเลี้ยวขวานะครับ เพื่อไปในอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เขตอำเภอเมืองศรีสะเกษแล้วนะครับ ก็มาลูกค้าก็อยู่แค่แค่สิบกิโลนะครับ เข้าไปในหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้เข้าสู่เขตอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ซุ้มประตูแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วครับอ่า นะครับ ก็นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คุณพี่นะครับ ไปลองรถที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้นะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตทุก ๆ ท่านนะครับ แล้วนะว่าวันนี้ขอถ่ายทำคลิปลงใน YouTube นะครับ นิพนธ์ออโต้คาร์ต่อเลย ว่าเรามาส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้าแล้วนะครับ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้ออกกล้องนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีใครถือกล้องนะครับ ตอนนี้พี่จ๊อบยังไม่มา คันนี้เป็น Toyota Vigo สองจุดห้า ตัว G นะครับ ปี ศูนย์หกจุดศูนย์เจ็ด นะครับ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมสีเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้เครื่องดีแอร์เย็นแม็กสวยด้วยนะครับ ติดกระบะอ่าสแตนเลสได้ด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตทุก ๆ ท่านนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ทุกๆท่านนะครับ คุณจะอาจจะเรียกว่าคุณแม่ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับขอบคุณด้วยครับ แล้วก็สวัสดีพี่ชายอยู่ทางด้านหลังนะครับ แล้วก็เจ้าของนะครับนี่นะครับขยับมาข้างนอกก็ได้ครับพี่ไม่เป็นไรนะครับ
เพิ่นจะเขาอยู่
วันนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับลองรถแล้วนะครับ
อ่า ก็ดีครับ
อ่ะขออนุญาตครับเมื่อกี้มีสายเข้านะครับ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับคุณ นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับพี่
ก็ตามที่เพิ่นรีวิวนั่นล่ะครับ เบิ่งมาสภาพใดก็สภาพนั้นล่ะครับ แต่ผมก็ว่าดีครับ มาเบิ่งมาซุเต็นท์แล้ว มีเต็นท์นี้ล่ะครับที่ว่าชัดเจนครับ
อ่าแล้ว
โอเค
ผมขับรถผ่านมานะพี่เต็นท์รถอยู่แถวหน้าบ้านปากปากซอยบ้านพี่นี่เยอะมากนะ
เยอะ
ผมบอกเยอะเยอะจริงนะครับ
ผม ผมก็เบิ่งมาหมดแล้วล่ะครับ แต่มัน
อ๋อ
เบิ่งมาหลายเที่ยวแล้วมันบ่ถูกใจ <chuckles>
อันนี้ลูกค้าไม่ได้เห็นรถบอกบอกบอกให้ทุกคนอ่าที่ผ่านช่องทาง YouTube หน่อยว่าเราได้ไปดูรถจริงไหมหรือว่ายังไง
ผมไม่ได้ไปดูครับ ดูในยูทูบนั่นแหละครับ แต่เพิ่นอยู่ ลงละเอียดดี รีวิวละเอียดดี ผมก็เลยชอบนะครับ ก็เลยเสี่ยงก็ เอา เอา เลย บัดนี้ก็มาดูก็ตามที่เพิ่นรีวิวนั่นล่ะครับ
อ๋อครับขอ
เยี่ยมครับ <laughs>
ขอบคุณครับกับนิพนธ์ครับออนิพนธ์ออโต้คาร์ต้องสโลแกนที่ว่า
ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ
ขอบคุณมากครับอาและขอภาพนิ่งหน่อยนะอ่ะขอบคุณทุกทุกท่านนะครับคุณแม่นะครับสวัสดีด้วยนะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะครับ
<laughs>
ขอคือรางวัลที่หนึ่ง
สาธุ
ดอกตัวนี้นะ
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็อย่างนี้นะครับเป็น Toyota Vigo สองจุดห้า นะครับ เป็นตัวตัว G นะ
ครับ
นะครับพี่เอ่อก็ให้ดูนะครับ มาดูเลยว่าเราบอกว่าท้ายเดิมจริงนะครับ วันนี้ท่ามกลางแสงแดดบ่ฮ้อนนะครับ แต่ว่าเหงื่อไหลซื่อๆตอนนี้
เหงื่อไหลซื่อ
อันนี้ท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ
ครับ
ไฟท้ายฝั่งทางด้านนี้เปลี่ยนให้นะ ตามที่ผมรีวิวว่ามันแตกผมก็เปลี่ยนให้แล้ว
ครับผม
นะครับ แต่เป็นท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ แอล อาร์ อยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ
ครับ
ด้านท้ายไม่มีชนแน่นอน แล้วก็น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนต่างๆ ทุกอย่างตัวนี้ตัวเดิมแท้นะครับ ฝาท้ายเนี่ย ตัวนี้นะครับลูกค้าสั่งใส่นะครับ ซื้อใส่นะครับเราขายให้ลูกค้าในราคา สามพันห้าร้อย นะครับ อันนี้ลูกค้าจ่ายเงินต่างหากนะครับ อันนี้บางคนบอกว่าทำไมผมไม่ได้นะครับ อันนี้ลูกค้าคือพี่เขาสั่งใส่นะครับ สั่งซื้อใส่นะครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณมากนะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเดี๋ยวขอภาพนิ่งกับแฟนหน่อยหน้ารถหน่อยนะครับ แป๊บหนึ่งนะ
ได้เลย
อ่ะ เดี๋ยวผมขอภาพนิ่งหน่อยนะครับ อันนี้บ้านลูกค้านะครับ ก็ อยู่ที่อำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ อำเภอเมืองศรีสะเกษ เดี๋ยวผมขอภาพนิ่งนะครับ ไว้ที่ระลึกก่อนนะครับ ตอนนี้ลูกค้านะครับ ส่งมอบเรียบร้อยนะ ขอบคุณนะ ท่ามกลางแสงแดดนะ ภาพหนึ่ง โอเคครับ ขอบคุณนะครับอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมขอทำเอกสารแล้วก็ส่งมอบให้ลูกค้าก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เอานะครับ ยังไม่จบนะครับ เรายังมีต่อนะครับ ลูกค้า ยังไม่จบนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันทุกที่นะครับทำพิธีนะครับต่างๆนะครับ
เอาถอดหมวกไหม
รับรถก่อนนะครับ อันนี้
ถอดหมวก
ก็ให้คุณแม่นะครับ รับรถเข้าบ้านนะครับ อากาศท่ามกลางอากาศแสงแดดที่ร้อนนะครับ เรานะครับ ถือกล้องผมก็ร้อนเหมือนกันนะครับ ไม่ว่านะครับ แต่ก็อดทนนะครับ อันนี้ก็น้ำมันเครื่องตามตามป้ายด้วยครับพี่นะเขามีให้เรียบร้อยครับ
ครับผม
คันนี้ก็นะครับ ตอนนี้เป็นรถที่ว่าสวยนะครับ คันนี้วีโก้สีน้ำตาล นะครับ คำคูณคำคูณถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อสาธุ
คืองวดนี้ยันได้ลบไปเปลี่ยนลบไปขึ้นอยู่ กันหกเจ็ดนี่ไปขึ้นเลย <laughs> ซื้อไว้เราเด้ซื้อซื้อไว้จะจองอยู่เด้
สาธุ สาธุครับ
พ่อแม่อย่ามาเนี่ยเดี๋ยวก็สิเลื่อนไหม
นะครับ
มันสิหมุนบ่ได้
เอาอันนี้พับไปซื่อ
ตามธรรมเนียมประเพณีไทยนะครับ
โอเค
สา อาบีบแต่สามครั้งนะครับ ให้เป็นสิริมงคลหน่อย
แม่บีบแต่สามเทื่อเนี่ย
บีบมันได้ละแต่
เอาบีบ
แกเด้อบีบบ่เด้อ
อ่าโชคดีมีชัยนะครับร่ำรวยร่ำรวยครับ นะครับ อ่ะนะครับขอให้ทุกคนญาติทุกคนนะครับผูกร่วมกันนะครับคันนี้ ก็เป็น มันร้อนนะครับ มันร้อนนะครับ อ่าผูกได้ทุกที่ด้วยครับนะครับ ก็ให้ผูกได้ทุกคนนะครับ อ่าฮะ ตามประเพณีประเพณีอีสานบ้านเรานะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ทุกคนขับขี่ปลอดภัยนะครับ
ให้อันนั้นคำคูณโน้นขึ้นเด้อไป
ครับนะครับ
หา
ยังไม่จบนะครับคลิปเรายังไม่จบขอบคุณลูกค้านะครับขอบคุณมาก นะครับ
เนี่ยเรารักษารถดีก็ข่อยเออได้ข่อยบ่ล่ะ ได้ ญาติกันนะ ไปเจอที่ลงลงเอาไปนะ
นี่นะครับ
อย่าไปตีของที่ข้างบางไหนบางนึงไหนหอมไหนหอมจ้าง
ร่ำรวยร่ำรวยครับ
รวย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 
สาธุครับ
ก็เอาเอาเอาขึ้นเนาะ
ครับ อ่านะครับ
ไปมา ให้ได้ง่ายได้หลาย
ครับขอบคุณมากมากๆครับ อันนี้นะสาธุครับ ครับอ่าเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทาง เตรียมตัวนะครับ ก็ขอนับเดี๋ยวขออนุญาตนับเงินก่อนนะครับ คราวนี้ก็เสร็จพิธีแล้วนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้จบจริงครับ สวัสดีครับ